มันร้างเกินไปแล้ว มันแทบจะไม่มีคนเลยนะฮะเนี่ยสงสารเจ้าของห้างเลยนะครับ เปิดไฟทิ้งไปวันๆอ้าวช่วยกันหน่อยนะครับ ผู้นำผู้บริหารประเทศที่มีส่วนช่วยในการดูแลเศรษฐกิจ มาดูแลตรงส่วนนี้ด่วนขอร้องละขอร้องเลยนะครับ
นี่ฮะชาว TikTok โวยครับบอกโอ้โหยังกะห้างร้างมาเดินห้างแล้วเหมือนห้างร้างเลยครับเนี่ย โอ้โหนะบอกห้างดังแห่งหนึ่งก็แล้วกัน นี่เศรษฐกิจตอนนี้ ทีมเศรษฐกิจช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับเห็นไหมล่ะ นะ ยังอยู่กันได้นะก็ยังอยู่กันได้ ก็ยังไม่มีม็อบก็ยังไม่มีอะไร นะครับก็ยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรตอนนี้ อ่ะเอาง่ายๆตอนนี้ก็คือ เศรษฐาก็คือแบบ รอเงินดิจิตอลอ่ะ นะตอนนี้ก็ความหวังก็อย่างเดียวเลยคือเงิน